สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาสุ่มรถในเกม PUBG นะครับ ก็มีงบอยู่ 17,875 UC นะครับ ก็ไม่มีอะไรน่าสุ่มเท่ารถแล้วนะครับ ก็เป็นรถ PAGANI นะครับ ที่เขาว่ามี 5 คันนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาสุ่มเลยนะครับ เริ่มจากคูปอง 10 UC ก่อนนะครับ ครั้งแรกก็น่าจะได้อยู่แล้วนะครับ รอให้ตายใจนะครับ ให้ติดกลับนะครับ ต่อแค่ 30 UC นะครับ ก็โบนะครับ 0 ไม่ขยับนะครับ ก็แค่ 30 UC นะครับ รอให้เราตายใจนะครับ บวกมาอีก 1 มันจะมีการันตีนะครับ ถ้าไม่สำเร็จ 2 ครั้งจะมีสำเร็จครั้งหนึ่งนะครับ อย่างนี้ก็บวก 1 นะครับ อันนี้ก็เริ่มสุ่มทีละ 500 UC แล้วนะครับ ผมก็ข้ามแอนิเมชันมานะครับ อันนี้ก็เริ่มที่ 1,000 UC นะครับ ผมก็ไม่ข้ามแอนิเมชันนะครับ ก็ยังศูนย์อยู่นะครับ เสียไปกี่เลยนะครับ 1,000 UC นะครับ อีก 1,000 UC นะครับ ก็ยังศูนย์อยู่นะครับ ครั้งต่อไปการันตีนะครับ โชคดีนะครับ ได้บวก 2 มานะครับ เสียไป 2 ก็บวกมา 2 นะครับ ก็ถือว่าเท่าตัวนะครับ ก็เหลืออยู่ 12,000 UC นะครับ กับการสุ่ม 5,800 UC นะครับ สุ่มครั้งแรกก็ไม่ได้นะครับ แต่ได้ UC คืนนะครับ อีกครั้งหนึ่งก็ยังไม่ได้นะครับ แต่ว่าครั้งต่อไปการันตีนะครับ ก็ตอนแรกก็หวังแค่ดอกเดียวนะครับ แต่พอสุ่มไปสุ่มไปนะครับ สุดท้ายได้ 2 ดอกเลยนะครับ ก็ไม่ได้ตั้งใจกดนะครับ มันก็บวก 2 ได้นะครับ ก็สำหรับกุญแจ 2 ดอกก็ใช้งบไป 16,000 UC นะครับ โดยประมาณนะครับ มีเหลือไว้อีก 1,000 UC นะครับ ก็ไม่รู้ว่าเกลือหรือไม่เกลือนะครับ แต่ก็ตามเป้าที่หวังไว้นะครับ ได้กุญแจรถมา2คันเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะไปสุ่มเอานะครับว่าจะเป็นรถเอารถอะไรนะครับ ไปเลือกเอานะครับ ผมก็เล็งๆไว้อยู่นะครับ ผมไม่มีรถสกินรถ UAC นะครับ ผมก็ชอบคันนี้อยู่เหมือนกันนะครับเนี่ย โลบัส ก็เดี๋ยวผมจะไปเลือกอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผม สำหรับการสุ่มรถนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ